วันนี้จะมากินยำกุ้งสดมะม่วงเบานะครับผม ฮาเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ้าวันนี้จะมากินยำกุ้งสดมะม่วงเบานะครับผมวันนี้เป็น feel อยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะเพื่อนจ๋ามะม่วงเบาเป็นอะไรที่เปรี้ยวนะครับผมแล้วก็มีน้ำยำหวานๆแล้วก็ราดพริกนะครับผมกินกับกุ้งสดเพื่อนจ๋าแล้วก็ตรงนี้มีข้าวไข่เจียวส้มตำนะครับผมน่ากินมากเลยอะเอามากินด้วยนะครับผมทุกอย่างเฮ้ยดูแบบสีสวยมากเลยนะครับผมช่วงนี้เวลาดมกินข้าวนะครับผมจะชอบฟังเพลงไปด้วยนะครับผมซึ่งดมใช้ Pure Tuber นะครับผมในการฟังเพลงไปด้วย แล้วก็กินไปด้วยนะครับจะบอกว่าฟรีนะครับผมและยังสามารถฟังเพลงโดยไม่ต้องเสียค่าสมาชิกด้วยนะครับเดี๋ยวดมจะโชว์ให้ดูนะครับผมเขามีฟังก์ชันพื้นหลังด้วยนะครับผมเราสามารถฟังเพลงไปด้วยได้นะครับผมแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยได้เช่นกันเลยนะครับเล่นแอปอื่นหรืออ่านกระทู้ในเว็บไซต์อื่นก็ได้เลยนะครับผมสะดวกมากๆเลยครับและมากไปกว่านั้นนะครับผมเขายังมีฟังก์ชัน Pop Up นะครับผมตรงนี้เลยสามารถดูคลิปตรงมุมบนได้นะครับผมพูดง่ายๆคือสามารถดูคลิปและเล่นแอปอื่นในขณะเวลาเดียวกันได้นั่นเองนะครับนี่นะครับผมที่สำคัญสามารถดูคลิปสั้นได้ด้วยนะครับผมเหมือนดู YouTube Short นะครับผมนี่เขาก็จะมีให้ดูหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมจะบอกว่าแอป PureTuber นะครับผมโหลดฟรีนะครับเพื่อนจ๋าซึ่งประหยัดเงินไปได้ถึง159 บาทต่อเดือนหรือว่า 1,908 บาทต่อปีเลยนะครับยังไงเพื่อนสามารถดาวน์โหลด PureTuber นะครับผมได้ทาง App Store แล้วก็ Google Play นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจดาวน์โหลด PureTuber นะครับผมดมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้เลยนะครับผมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับมาครับเพื่อนครับมากินมะม่วงเบากันมันเป็น feel อยากกินแบบเปรี้ยวๆเพื่อนจ๋า นี่นะครับผมแล้วก็กวักนะครับผมจริงทำเป็นแบบเหมือน feel น้ำปลากวนนะครับผมเป็นรสชาติแบบยำๆนิดนึงนี่นะครับผม มันเปรี้ยวเหรอ สะใจ เดี๋ยวกุ้งข้างในจ้ะ อร่อย ไก่มะม่วงเปรี้ยวมาก <laughs> เปรี้ยวแบบ โอ้ น่ากินมาเยิ้มๆอย่างเงี้ยนะ กุ้งสดฟึบฟึบ สดมาก เปรี้ยวเลยได้ใจมาก ควักขึ้นมา ข้าวไข่เจียวส้มตำคำน่ากินมากเลยอ่ะให้ตายเหอะ มาทำไข่เจียวฟูๆกรอบๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีส้มตำ นี่กินอย่างเงี้ย อร่อยมาก โอ้ยเพื่อนจ๋ามะม่วงเบานี่คือแบบกินเข้าไปแล้วตื่นเลยเนาะเป็นมะม่วงที่เปรี้ยวนะครับผมมะม่วงเบาถ้าคนไหนไม่เคยกินเขาจะเป็นมะม่วงลูกเล็กๆนะครับผมลูกแค่แบบลูกน้อยลูกแค่นี้เองแล้วพอหั่นออกมาก็จะแบบเป็นลูกแค่เนี้ยครับแต่รสชาติเขานะเปรี้ยวถึงแบบโอ้ถึงใจนะ อร่อยอ่ะ ดมเป็นคนชอบกินเปรี้ยวๆไง โอ้ย สะใจ เปรี้ยวน้ำตาไหลอยู่นะ ไข่เจียวเกรียมๆกับส้มตำครับผมข้าวร้อนๆ อร่อย โอ้กวักขึ้นมา เปรี้ยว นี่ครับคือสิ่งที่โอ้โหปวดปลานะไข่เจียวส้มตำช่วงนี้กินทุกวันเลยเอาจริง อร่อย เอากุ้งมาแล้วเหรอ ไม่ กุ้งมาแล้ว เผ็ดนะครับผมที่เห็นน้ำนี่เผ็ดนะเพื่อนจ๋าแล้วก็แบบปักพริกเข้าไปอีกเงี้ย ทั้งเปรี้ยวเผ็ด อร่อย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 เลยอ่ะ โอ้ย กวักขึ้นมาอย่างนี้ เปรี้ยว เปรี้ยวมากโอ้ โอ้น้ำตาไหลเลย อร่อยมาก วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนเลยนะครับ พริกติดมือเกือบแบบ เข้าตาหรือเปล่าไม่นะครับผมบ๊ายบายครับ